สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวนี้พี่กานต์จะพาไปกระบี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป
ป้ายต่อไป ป้ายต่อไป เมเจอร์ปิ่นเกล้า
เดี๋ยวเราจะไปหาของอร่อยกินทุกคน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าที่เราเคยกินนะคะทุกคน ถนนข้าวสารทุกคน ตรงนี้เลย ซอยถนนข้าวสาร กลางคืนคึกคักมากทุกคน เดีย อร่อย สวัสดีทุกคน แอดกานต์มา เดินเข้ามาทางวัดชนะสงครามนะคะทุกคน สวยงามมาก เขาปิดปรับปรุงนะคะ แต่ว่าเดินได้อยู่ เรื่องของเรื่องนะ แดดร้อน เดินผ่านวัดเผื่อจะได้ไม่ร้อนนะคะทุกคน แดดร้อนมากกรุงเทพฯ ที่นี่ วัดชนะสงคราม แต่ทำไมที่จอดรถเยอะมากเลย ปิดด้วยนะคะทุกคน ประตูนี้ ปิดหรือเปิด เดี๋ยวเราไปดูสิ ปิดหรือเปิด เปิดนะทุกคน สวยจัง สวยมากทุกคน ไปเดินผ่านวัด ไปข้างหลัง เพราะว่าเดินผ่านได้ทุกคน เรามาแวะกินส้มตำในวัด ร้านนี้อร่อยแอดการเคยกิน2 ครั้งแล้ว อยู่ในวัดชนะสงครามนะคะทุกคนหลังวัด เดี๋ยวเราจะไปรีวิวตอนเรานั่งกินในสวนนะคะทุกคน ซื้อไปกินในสวน ดีทุกคนได้ผลไม้มาแล้ว เดี๋ยวเรานั่งรอรถต่อไปกระบี่นะคะทุกคน นี่หาที่ลมๆนั่ง อากาศดีคนเยอะ เที่ยวกรุงเทพ1 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต่อไปกระบี่นะคะทุกคน มานั่งกินส้มตำกัน ซื้อส้มตำมาแล้ว ตำแตง ดิปูปลาร้าทุกคน มากินกัน มีปืนใหญ่ด้วยทุกคน นี่เดี๋ยวขยายให้ดู นี่ปืนใหญ่ปืนใหญ่